มันแบบว่า
ใช้คำนี้เลย
มัน
คุ้มกับการที่
คุ้มใช่ค่ะเกิดมาแล้วแบบเหมือนได้ใช้ชีวิตได้ทำได้เจอในสิ่งที่แบบเราไม่คิดว่าเราจะได้
มันแบบ appreciate
เจอ่า
เจอได้ทำจริงๆค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขของทุกๆคนค่ะ
ใช่ค่ะ
มันให้อะไรกับเราบ้างการที่เราไปมีโอกาสได้ไปเจอกับสิ่งที่เราคิดว่าในชีวิตคงไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้เจออะไรอย่างเงี้ย
พวกหนูรู้สึกว่าพวกหนูโชคดีมาก
เหมือน หนูรู้สึกถึงคุณค่าชีวิตด้วยค่ะเหมือนแฟนๆหลายคนก็มองว่าพวกเราเป็นแบบคนที่
อืม
รอยยิ้มใช่
ให้ความสุขเป็นรอยยิ้มแล้วเราก็เหมือนแบบ เหมือนการมีอยู่ของแฟนๆการมีอยู่ของเราการทำทุกๆอย่างโอกาสทุกๆอย่างค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันคุ้มมากๆเลยแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบพวกเราฟันฝ่าทุกอย่างมาด้วยกันจนถึงจุดนี้ค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะมันเหมือนแบบ คือพวกหนูโชคดีมากๆเลยที่ได้รับโอกาสที่ทุกคนรักพวกหนูแล้วก็ได้ให้โอกาสที่พวกหนูได้มอบความรักให้กับทุกคนด้วยรวมถึง พอพวกเรารักทุกคนเราก็รู้สึกรักตัวเองก็หนูรู้สึกมันเป็นความรักที่ดีแล้วก็
อืม
เรียกว่าอะไรอะคือคุ้มค่าแล้ว
อืม
อืม
World Tour ไหนประเทศไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมากที่สุด
หนูเลือกไม่ได้เลยอ่ะ
เหมือนแต่ละประเทศเขาจะมีความแบบว่า unique
energy ไม่เหมือนกัน
แต่ละประเทศค่ะก็แบบ
ใช่
สนุกชอบทุกรูปแบบเลยค่ะพวกหนูก็คือไปแล้วก็คืออยากไปอีก
ถูก
ค่ะก็หลังจากที่ Special EP ครั้งนี้ Comeback ก็รู้สึกว่าคาดหวัง
ก็ หวังว่าจะไปอีกนะคะ
อยากไปเจออีกค่ะ
อืมแต่ที่พี่โอบอกว่าเตรียมตัวไปทัวร์อีกหลายประเทศเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นพวกหนูจะเริ่มบอกเสียงแต่ตอนนี้
ต้องซ้อมแล้ว
เออต้องซ้อมฝึกพูดภาษาต่างประเทศหลายๆประเทศด้วยไหม
อุ๊ย
ได้เลยพร้อมค่ะพวกหนูชอบมากสอนพวกหนูมาเลยจะแบบ
ค่ะ
ซึมซับ ที่ที่นั้นแล้วก็แบบไปโชว์ให้แฟนๆเขามีความสุขด้วยกัน
ใช่แน่นอนว่าทาง
อืม
Star Hunter นะคะเราก็ครบทุกวงจรอยู่แล้วร้องเต้นเล่นการแสดงได้หมดทุกอย่าง
ใช่
อืม
ค่ะ
ยังจบ episode นี้จะมีภาคสองมาเลยไหม
อุ้ย
อุ๊ยก็ต้องรอ
ต้องใช่ค่ะก็ถ้าพี่ๆทุกคนสนใจ
รอ feedback จากทาง
จริงๆจริงๆจริงๆ
ใช่ค่ะ
แฟน
ทางผู้ใหญ่เขาได้มีการคุยเรื่องแบบว่าทำภาคสองต่อไปอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวหนูขอถามว่านะคะ
เออ มันอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
หนูไม่แน่ใจว่าหนูพูดอะไรได้บ้าง
เออ
ค่ะก็ยังไงฝากแฟนๆติดตามแล้วก็แบบให้ feedback พวกหนูจะได้แบบไปเจอทุกๆคนอะไรอย่างนี้
ๆใช่
ก็
สุดวันไหนบ้าง
ยังไงฝาก Love Senior The Series Special EP นะคะ เป็นแบบ Special อย่างงี้
อืม
ใช่ค่ะ
5 ตอนพิเศษของเรานะคะ on air ทาง amarintv เวลา 4 ทุ่ม 45 นะคะ แล้วก็
แบบ uncut ค่ะที่ทางช่องทาง WeTV นะคะ สี่ทุ่ม 45เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ